จะไปไหน
ฉันจะเข้าไปหาพ่อทำไมฉันจะเข้าไปไม่ได้
จะไปฟ้องพ่อว่าฉันทำหัวแกแตกนั่นเหรอ
แกไม่มีสิทธิ์มาห้ามฉันฉันจะเข้าไปหาพ่อฉัน
ไม่ได้และฉันก็มีสิทธิ์ทุกคนในเรือนชฎานางก็จะต้องฟังฉันด้วย นี่ มีใครอยู่แถวนี้ไหม มีใครอยู่แถวนี้ไหมมาช่วยฉันหน่อย
บอกให้ปล่อย
นี่ พาคุณเพชรกลับไปที่ห้องปิดประตูแล้วก็ล็อกกุญแจเอาไว้ไม่ต้องให้ออกมาอีกไม่ นี่ไม่ได้ยินหรือยังไงว่าฉันสั่งอะไรเนี่ยคุณเพชรไม่สบายและอาการก็ไม่ปกติด้วยพวกเธอไม่รู้เลยเหรอ ปล่อยฉันนะไปนี่ ถ้าคุณเพชรหลุดออกมาไปอาละวาดคนอื่นมันจะเดือดร้อนเร็วๆเข้าสิ
ค่ะค่ะ
นี่ เร็วๆเข้าโอ๊ย
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะคุณเพชร
ไป ไปฉันนะไปบอกให้ไปนั่งนะ ไปนั่งนะ อย่ามายุ่งกับฉัน ไปไง บ้าให้หมดเลย
เป็นยังไงบ้างยายเพชรเป็นไงบ้าง
คุณเพชรถูกคุณนาจับขังไว้ในห้องค่ะ
อินนามึงทำกับลูกกูขนาดนี้เลยเหรอ
คุณภัยคะหนูว่าคุณภัยหนีไปเถอะนะคะอย่ากลับมาที่นี่อีกเลยค่ะ คุณภัยหนูหวังดีกับคุณภัยจริงๆนะคะไม่อย่างนั้นหนูไม่เสี่ยงชีวิตมาคอยส่งข่าวบอกข่าวคุณภัยหรอกค่ะ
ขอบใจ แต่ฉันต้องหาทางช่วยยายเพชรออกมาให้ได้ฉันจะไม่มีทางไปไหนโดยไม่มียายเพชรเด็ดขาด
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น